เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ
ใส่ให้พอดีด้วยนะ
ไม่ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ห้ามบอกไง
ห้ามบอกไง
ไม่เอาฉันเหนื่อยจะตายเดี๋ยว
ขอรองเท้าเลยจ้ะ
ห้ามบอกแล้วแหละ
มีแปดอย่างนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ถ้าปีนี้มี
เจ็ดอะไร
ไมโลอุ้ยเขาจัดสวยอยู่นะได้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฟเวอ
เอ้ย
ร์
ดีกว่าเราอีกเหรอ
เออ
แปรงสีฟันนะแปรงสีฟัน แปรงสีฟัน
ใส่แล้วใส่แล้ว
พี่ยามทำหน้าแบบว่าฉันเก่งเลย
ปิดเลยปิดกล่อง ปิดกล่อง ปิดกล่อง ปิดกล่องเลยป้าไปหยิบหยิบไอ้
อ่ะ
ทำได้มากแล้วขอโทษจำได้ไหมอะใส่ยังไง
ชมจนรู้สึกว่า เอ๊ะประชดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่คนอื่นนะ
คนอื่นอะทำกันหันเรียนขวาง
ผิดผิด อันนั้นก็ผิดแล้ว
คนอื่นยังไม่ทำเก่งเท่านี้ คนอื่นเขาวางคนอื่นเขาแบบสอง
นั่นแหละได้แล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
เกือบ
เกือบ
ไม่ขอไปดูใกล้
เกือบมันบังเอิญมั้งพี่เปิ้ล
เหรอ
อันนี้กระแป๋ง
อ้าว
กระแป๋ง
ชมอยู่
ยิ่งชมอยู่เลย อันนี้ไม่เหมือนกันเพราะเมื่อกี้เอาเกือกตั้งได้ แต่อันนี้เกือกตั้งไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้เกือบมันเล็ก
เมื่อกี้เกือกเล็กนี่
เกือก
ไซเล็ก
เกือกเล็กเออมันเกือกเหมือนกันเกือกไหม
เกือกเล็กเกือกใหญ่ยังไม่รู้นี่
การบรรจุกล่องของคุณ Kornkan Sutthikoses
สบู่
อันนี้ก็ครั้งเดียว
เอาทำหน้าเก่งเลยทำหน้าเก่งเลยนี่ทำหน้าเก่งเลย
ลูกนี้เอาลงมาแพ็คตั้งแต่แรกเสร็จไปแล้วนะ
ทำไมอันนี้มันมาม่า
ไหมนะว่าครบไหม
เอาเอา
เอออันนี้มาม่ามันไม่
มามันสูงไปใช่ไหม
มาม่ามันใหญ่ไปไม่
เท้าวางไม่รองเท้าแกวางตะแคง
นี่พี่ยามต้องมาม่าของนี้
แต่ก็ยังต้องกดเหมือนกัน
เดี๋ยวระวังแตกนะคะ
มาม่าต้องวางอย่างนั้นถูกแล้ว
แต่นิดหน่อย
วางอย่างนี้มัน
เก่งมาก
เหลือที่ตั้งเยอะ
ใส่ซองใส่ซอง
ใส่ข้าวสารได้สิบกิโล
โอ้โห
เริ่มเก่งเริ่มเริ่มโม้เยอะ
อันนี้ก็เหลือที่อีกประมาณห้าเซน
นี่เหรอ
กล่องเหมือนกันกล่องเท่ากันกล่องเท่ากัน
โม้โม้ไปสองกล่องแล้วนี่
เออ
ย่าวางรองเท้าแตะดีๆ
จ้ะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่นี่ไง
ไม่ขยับอ้าวมีการจัดให้ใหม่ด้วย
ชงเสร็จก็ไปจัดให้ใหม่
ไม่เพราะรองเท้าแตะมันนี่ไงคะ
เอาทับรองเท้า
ไม่ได้รองเท้าแตะต้องนอน
เออของเข้ากันไหมเนี่ย
เท่าที่จ้าจะหนักไปคนละฝั่งไงไม่ได้
ยกเว้นรองเท้าที่ไม่เท่า
ปลากระป๋องครับรองเท้า
รองเท้าวางแบบไม่ใช่แบบนั้น
วางแบนอะ
ไม่วางแบนอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อ่า
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อืมแล้วแต่ได้ได้ได้
แต่
เดี๋ยวลอง
เขา
อืม
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อาจารย์เริ่มจับเวลาแล้วค่ะอาจารย์
หมดยังอ่ะ
นี่ยัง
จิบู
ปลาปลาเห็นไหมบอกแล้วอันที่สามเนี่ยมีปัญหา
เฮ้ยเหลือ
ตายแล้วเหรอ นี่
แกของหนู
นี่
นี่ไง
ไป
โยยเออ
ทาโร่ครบยังทาโร่ไป
อ่า
ฮาโล
อ่าได้เยอะ
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
ได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ยอันนี้สวยมากจริงๆ
ไม่แล้ว
อืม
ตบมือ
ยกมือ
อ่า
ไม่เสร็จพี่คุณก็ไม่จัดให้ใหม่
ไม่อันนี้สวยจริง
ยกไปที่
ทำหน้าตาแบบว่า
ทำหน้าแบบ
แล้วเงินเอาไงอ่ะ
ฉันเก่งอะฉันเก่ง
เออ
พี่อาร์มแล้วเงินเอาไง
เอาไปหนึ่งล้านเยน
เงินเอาไง
เอาไงดีอ่ะ เออเงินเอาไงดีอ่ะ
ปาว่าอะไรเหรอ
เลยยังไม่ได้ปิดซอง
เอาไงดีอ่ะแต่
เออ ก็เลยยังไม่ได้เขียน
ถ้าไปขอไม่เกี่ยวกับคนแล้วมันจะวุ่นวายไหมอ่ะเขาจะเหนื่อยกับคนที่ต้องทำข้อมูลอ่ะ เออเหนื่อยหรือว่าปีนี้ใส่เหมือนเดิม
เอายังไม่ได้
ยังไม่
มีไหมยังมีไหมยัง
ติด ไม่
มีมีกล่องยัง
ยางมีกล่องเดียวนะยาง
อ๋อมีใช่ไหมฮะ
ยัง
ยางยางใส่เลย
ไม่ งั้นเดี๋ยวเราติดบนนี้ก็ได้ มันมีวางอยู่ทุกอันแหละ
มีอยู่แล้ว
เนี่ยวางแบบนี้เราแปะปึ๊บ
ก็เดี๋ยวเอาออกมาแปะเออ
อืม
ก็
แต่มันต้องชัดพอที่ให้เขาเห็น
ใช่ไง
เห็นเห็น
ใช่ไหม
ใช่ไง
แปะมาซื้อเห็น
เดี๋ยวเขาไปทิ้ง
เอาเทปใส่ใส่
อ่ะกล่องที่สี่พี่อาร์มหีบหีบมีปัญหาทำไมกล่องมันเล็กอ่ะอันเนี้ย
เออทำไม
อันนี้กล่องมันแปลกๆ
ไม่เล็ก ไม่เล็ก
กล่องมันไม่เท่ากันเนาะ
เออ อันนี้มันเล็กนะ
ไม่เล
ไม่เท่า
็ ก
ใครเป็นคนทำ
กัน ไซส์เดียวกัน
ใครเป็นคนทำ
เกี่ยวเหรอ
ตอนนี้กลายเป็นโทษกล่อง
อย่าอย่าเข้าข้างมากนะ
ทำไม่ดีก็ก็โทษว่ากล่องเล็ก
แล้วรอบนี้ก็ได้รอบได้ไหม
เออ
ไม่ได้แล้วยัง
อ๋อกล่องมันเล็กลงไปเรื่อยๆเหรอ แก้กันดีกว่า
เออ
ไม่ใช่อะไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เขาเป็นเล็ก
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ต้อง
ตอนแรกเขา
เนี่ย
พี่ต้องไปจัดการใหม่
อันนี้ อันนี้กล่องเล็ก
เออมันกล่องมันเล็กนะ
กล่องมันเล็ก
เย้
เย้
ดูเหมือนเป็นงานใหญ่อ่ะ
ไม่นับคะแนนการบวมเนาะ
ยาก ยากยิ่งกว่าเป็นพิธีกรอีก
ใช่ เกิดมาทำอะไรยากขนาดนี้เนี่ย
เออ อันเนี้ยใส่ได้
มันไม่ได้
แสดงว่านานๆได้ใช้
เนาะ
มันมันเล็กกว่าอีนี่ไหนอีกกล่องให้ที่วาง
แรงงาน
อิช
แรงนี้นะ
ก็ดูคล่องแคล่วนะคะ
ใช่ครับ
ที่ไหนกันเนี่ยการแพ็คของมาก่อน
สรุปเดี๋ยวใส่ไปเนาะ
ฝึกงานร้านสะดวกซื้อมาก่อนฮะ
เอออุ้ย
อ่าคือซื้อแต่ซื้อแต่ของสะดวกสะดวก แต่ซื้อจากจ้าง
ต้องให้พี่อาร์มเขียนก่อน
และสุดท้ายยาสีฟัน
เก่งมาก
อืม
โอ้ย
มันสวย
งั้นเราเราเดี๋ยวขออนุญาตรื้อทั้งหมดออกมาเลยนะคะ
อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเด็กสามขวบแล้วแม่จะให้กำลังใจเหรอดีมาก
เก่งมากค่ะลูก
พี่อาร์มบอกมันยากตรงไหน
ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวนี้มีแต่คนเรียกแม่แม่เปิ้ล
เออ
ป้านุช
แม่นุชแม่นุช
ป้านุช
อ่ะเดี๋ยวเอามาเปิดความรู้ก็ได้
พี่ยามเคยทำเคอรี่มาก่อน
ถือฟ้องเลย
อืม
พี่อาร์มต้องสามารถแปะได้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าเคยทำเคอรี่มาก่อนหรือว่าไปรษณีย์
จริงเหรอ เขาทำได้เหรอคนเดียวอ่ะ
ได
ได้
้
เก่งเนาะ
แต่เขาไม่สามารถเป็นพิธีกรที่เก่งเหมือนพี่อาร์มได้
เฮ้ยเรายังสมัครเล่นอยู่ สองรอบเนาะ
สองรอบค่ะ
ไปแล้วก็เอาชื่ออยู่ไหน
อ่ะ
ชื่อเรา
อ่ะ ประเดิมชื่อด้วย
อันนี้ไว้ข้างบนไหมคะ หรือว่าต้องเอาสติกเกอร์แปะ
อันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อามประเดิมประเดิม
ประเดิมอันเดียวพอ
เออให้พี่อามประเดิมอันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหนื่อยเกิน
เดี๋ยวไม่ไหว
เดี๋ยวกลัวพี่อามเป็นลม
เออช่วยช่วยกันติดค่ะ เออ
เอาแล้วเอาติ๊กเกอร์แปะไหนอะ
เดี๋ยวก่อนดิ
แม่ติ๊กเกอร์ที่อามอะแปะไหน
ก็แปะตรง
ด้านข้าง
ด้านข้าง
สงสารใช้แรงงานเยอะเลย
เก่งมากค่ะ ตบมือ
ตบมือค่ะ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยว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 
ใจเย็นลูกใจเย็น
ทำไมไม่เห็นไม่เห็นมีคนเชียร์เหมือนตอนเก็บของเลย
ตบมือ
อันนั้นลุ้นเพราะว่านึกว่าคุณจะทำไม่ได้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
แต่คุณทำได้
อุ้ยสวยมากเลยทุกคนตบมือ
เอ๊ะอ่ะแปะชื่อ
ตบมือ
แต่สติ๊กเกอร์
แปะอันนี้ค่ะ แล้วก็แปะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นแปะที่
แปะนี้ก่อนแปะชื่อก่อน
แปลไหนจ๊ะ
แปะชื่อก่อนดิ
แปะแปะไม่ทันละ
ความได้หมดแปะเลยค่ะ
ข้างหน้าหรือข้างข้างบนเหรอ
ตรงไหนก็ได้
ได้ข้างบนก็ได้นั่นน่ะข้างบน
เดี๋ยวดิเอาทิศเดียวกันดิบาปูบาปูจะ
เอาไงดีอ่ะทิศทาง
เนี่ยต้อง
เอาทิศไหน
เดียวกัน
ทางเดียวกันมันหัวกลับด้านอยู่อันมันกลับ
ตรงนี้เนาะ
ต้องเดินกลับด้าน
ด้าน เรียงต้องหันอย่างนี้
เออ
งั้นเราต้องแปะทิศทิศทางเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่
ได้
อ่า แล้วนี่คือชื่อที่อยู่
อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ข้างล่างไหม
แกะไว้แล้ว
ข้างล่างเนาะ
ป้าต้องเอาเทปใส่แปะไหมอะ
ได้ข้างล่างเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเทปใสแปะเราแปะเองได้
ย่ามแปะ เออขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเราค่อยแปะเองก็ได้
เออไม่เป็นไร
อืม
มันควรขึ้นมาหน่อย
เก่งมากค่ะ
อืม
เย
ชูโชว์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 เอ
้ปรบมือสุดยอดค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาเทปใส่แปะ
สวยงาม
อ่า โอเค
ใครให้พี่อามพักก่อนใช่ไหมพี่อามก่อน
เอาเหรอนี่แหละ
จะหมดแรงอยู่แล้ว พี่อามยืนไหน
สามหาวแล้วเนี่ย
ถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
พี่อาร์มนั่ง อ๋อ เอาหมีบังพี่นุชไปเลยจ้ะไม่ต้องเกรงใจ
แก้มมาด้วยวิดีโอนะ
เย้อุ้ยอุ้ยอะไรร่วง
เอ๊ะแต่ไม่แข็งนะ ขอบคุณนะเจ๊
น้องแก้มมาด้วยกัน
มาไกลไหมวิดีโอวิดีโอ เอ้ยแต่แตงโมได้ปะเนี่ย ไม่ได้เนาะเมื่อกี้มีวิดีโอไปแล้วแต่ไม่มีแตงโมใช่ปะ
นะ อ่าไม่มี
โอเค โอเค ได้ละ
ไม่มีเสียง